สวัสดีครับผมผมจะมาประกาศคุมบีดนะครับ หนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team นะครับลูกศิษย์อาจารย์นายและพี่พองคนสวยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมี ปลามาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับผม ครับผมวันนี้ก็เอา คู่โกเวนด้านะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับหนึ่งคู่นะครับผม ก็มาดู body ตัวผู้กันนะครับ body สวยเลยนะครับช่อหางกลางตึงครับใช้น้ำตัดคมเลยนะครับผม กระโดนบนกว้างนะครับ หน้าโค้งเรียวนะครับ ตัวผู้ก็ตอนนี้ก็จะเก็บแตกเดี่ยวสองข้างนะครับ ก็ไซส์ประมาณเข้า หนึ่งจุดหก แล้วนะครับส่วนตัวเมียก็ไซส์ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะฮะเก็บแตกเดี่ยวสองข้างนะครับสวยๆเลย ครับคู่นี้ถ้าเกิดใครแชร์ให้ผมเป็นสาธารณะนะครับเปิดเป็นสาธารณะผมแถมตัวเมียด้านหลังให้ไปด้วยนะครับ คู่นี้ครับผมเปิดประมูลที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ผิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับลงท้ายด้วยศูนย์นะครับผมพร้อม ชื่อ Facebook มาให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมจะปิดประมูลตัวนี้วันที่หกนะครับเวลาสองทุ่ม ต่อเนื่องห้านาทีนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาประกาศคุมบีดนะครับหนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team นะครับลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่ฟองคนสวย ต้องลาไปเท่านี้ก่อนครับยังไงถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชอบก็ใส่ราคากันมาเลยนะครับผม แล้วฝากกดติดตามช่อง Knight Betta Team ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานจะได้ผลิตผลงานดีๆต่อเนื่องนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ